สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชยพล งดงามทวีสุข ชั้นป สามทับแปด เลขที่ ยี่สิบสี่ วันนี้ผมจะมาทำการทดลองว่าในอากาศมีส่วนประกอบอะไรบ้างครับ วัสดุคือถุงพลาสติกกับยางครับ ไปทดลองกันเลยครับ เราก็จะเอาถุงมาเป่าอย่างนี้ครับ หลังจากมันให้แน่นก็จะได้อย่างนี้ครับ ไปไปแช่ช่องฟรีซได้เลยครับ ตามผมมาได้เลยครับ แล้วก็จะแช่ช่องฟรีซสักสิบนาทีครับ โอเคครับ รอสิบนาทีครับ โอเค ครบสิบนาทีแล้วครับ เราจะเอาออกมาเลยนะครับ เราก็จะมาลองตัดกันเลยครับ เมื่อเราตัดเราก็จะได้สภาพอย่างนี้ครับ เราก็จะลองเอานิ้วไปจับครับว่าในนี้มีอะไรบ้างครับ ผมสัมผัสได้ว่าในนี้มีน้ำ ซึ่งแปลว่าในอากาศมีน้ำเป็นส่วนประกอบครับ สวัสดีครับ